ต้นหอมอยู่
ใช่ครับอ่ะถามถึงนี้ดีกว่าซิงเกิลใหม่ดีกว่า plan ต่อไปนะฮะอ่ะเห็นบอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีเป็นมินิอัลบั้มใช่ไหมฮะอันนี้เป็นไงบ้างครับอันนี้
ใช่ค่ะ
ปล่อยมาทั้งหมดกี่เพลงนะ
ก็ มาทั้งหมด 5 เพลงค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็หนึ่งใน 5 เพลงนี้ก็มีเพลงเป็นโสดทำไมของคุณปู่
อ๋อ
ด้วย
เอาเพลงเก่าคุณปู่มา
เอามาร้อง
ใช่ค่ะ
ร้อง
เป็นแนวไหนครับ
เป็นแนวของลูกแก้ว คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคุณปู่จะร้องเพลงเนี้ยหยอกล้อผู้หญิง
หยอกล้อผู้หญิงแบบเอาแนว
อืมเป็น
จีบผู้
เจ้าชู้
โสดทำไม
หญิงอะไรอย่างเงี้ย
กลุ้มกริ่มกับผู้หญิงหน่อย
ใช่แต่ว่า
อืม
มาในเวอร์ชั่นนี้ลูกแก้วจะแบบหยอกล้อ
ค่ะ
อ่
ผู้ชาย
อ่าฮะ
า
ไห
<laughs>
แล้ว
นลอง sample หน่อยได้ไหม
เราเป็นผู้หญิงแบบว่าสมัยใหม่แล้ว
เออ
อ่ะหนูมองไปที่ตากล้องพี่หนูปิ้งคนไหนอ่ะหนูปิ้งคนไหนแล้วหนูแบบอยากจะหยอกเขาจะเอาหัวหยิกหัวตรงหรือจะอะไร
อืม เอออ่ะสักกล้องหนึ่งสักกล้องหนึ่งสักกล้อง อ่ะ มีหมดมีหมด
ลองดูหน่อยสิลูก
อ่ะสักกล้องหนึ่งก็ได้
ได้ค่ะ
อ่ะลอง
เออ
ได้ค่ะ
ดูสิ อ่ะ
เป็นโสดทำไมอะอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวดายจะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเท่าเราอยู่วางเปล่าไม่ดีอะไร
เอ้
อืมนะฮะก็
ค่ะ
ย
น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
อ้อนมากอ่ะ
จะรู้คุณพ่ออ่ะพ่อ่จะพาคุณ
ใช
ไม่คือตอนสไตล์คุณปู่เขาจะแบบว่าห้าวๆแมนๆนะ
พ่อ เออทำไม
ใช่ค่ะ
เสียงเขาจะหนักๆนะเวลาลงอันนี้เขาแบบมาแบบอ้อนๆนะดูแวว
เอออืม
อ้อน
อืม
ตาเขานะเธอ
ก็คือคนละสไตล์กัน
ผู้ชายละลายนะจ๊ะ
โอ้โหละลายชัวร์อย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะ
ตากล้องฉันยืนอย่างนี้นะจ๊ะหัวเปียกไปแล้วจ้ะ
เดินอะ ละลายไม่ไหวแล้วเอออ่ะวันนี้ก็ถือว่าก็ได้รับรู้นะฮะเพลงก็ทั้งหมดตอนนี้3ซิงเกิล
ค่ะ สามซิงเกิลที่ปล่อยมา
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะมีอีก2ซิงเกิลคือจะได้ครบ5
อยากยาแก้อกหักไหนพูดยาแก้
อืมเออ
ค่ะ
อกหักนิดนึงอ่ะ
แก้วหมากเป็นไงบ้างครับ
ยาแก้วอกหักนี้มันเป็นเพลงเศร้ามาก
อืม
ต้องบอกว่าคนเขียนเนี่ยอยากจะถามเขาเหมือนกันว่าเขียนได้ยังไง
ทำไมเขาเขียนได้ยังไง
คือมัน
ใช่มัน
ใช่
อืม
เนื้อหาของเพลงมันจะเหมือนแบบเป็นนู่นเป็นนี่ไมเกรนหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
คือกินยังไงกินยาอะไรก็ไม่หาย
ใช่ ใช่ก็ไม่หายคือแบบว่าใครมีย
อืมอืม
อ่ะฮะ
านี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ช่วยหน่อยเนี่ยสักท่อนสิ
ใช่ค่ะโอ้
เออ
มันบอกว่าเห็นบอ
ร้องยากมาก
ไหวไหม
กว่าเพลง
เลยนะคะ
ไหวไหม
นี้ร้องยากที่สุดในอัลบั้มของหนูด้วย
ได้ค่ะ
เอาจริงอ่ะอ่ะ
อ่ะสักนิดนึง
ใช่ค่ะ ว่าช่วยบอกทีใครมียาแก้ อกหัก ยาแก้หัวใจช้ำรัก แก้โรคหัวใจ กลัดนองค่ะ
นี่โอเคโอเค
โอ้ยเสียงเพราะมากเสียงเขาหวานมากไหนบอกไม่มีลูกเอื้อนไม่
เฮ้ยเสียงเพราะเสียงเพราะเสียงเพราะ เออ
ไม่มี
คุณพ่อ
ธรรมดานะ
ไงบอกอ๋อเนี่ยแหละ
นี่จะบอกว่าลูกคอเยอะมากนะลีลาการ
คือ
อืม
ร้องเนี่ย
เพลงเนี้ยท่อนสุดท้ายอ่ะมันเป็นท่อนที่ลูกแก้วร้องไห้ออกมาจริงๆ
อืม
จริงเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ขอให้โปรดิวเซอร์เนี่ยอย่าตัดท่อนนี้ออกไป
อ๋อ
อ๋อมันจะได้เป็น
อ๋อ
คือ
ลูกเอื้อน
เสียงมันสะอื้นสะอื้นใช่ไหม
ใช่มัน คือมันร้องออกมาจริงๆในวันนั้
โอ้โห
อินไงคือเนื้อเพลงมันคือแบบมันถ่ายทอดถึงความ
นอะไรอย่างเงี้ยอิน ใช่
อืม
คนอกหักจริงๆนะ
ใช่ค่ะคนคุมร้องบอกว่าอุ้ยท่อนนี้ต้องเก็บอะเพราะว่า
อืม
อ่าฮะ
เขาทำให้ลูกแก้วร้องเพลงร้องไห้
ร้องไห้ได้
อืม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 
ร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกร้องเยอะกว่านี้เขาบอกเออนี่เยอะไปแล้ว
จริงจริงจริง
อ่า เยอะไปไม่ดีไม่ดี
อะเยอะๆไปคือแต่ว่ามันเศร้าจริงๆต้องฟังอะค่ะ
นะฮะ
ต้องรอฟังดูนะเดี๋ยวก็จะปล่อยมาเร็วนี้เหมือนกัน
เพลงเนี้ยใช่ค่ะ
ถูก
ใช่ค่ะ
นะคะ
ต้องนะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการลูกทุ่งเพลงดังนะครับแต่ว่าก่อนจากกันไปไม่ได้จากกันไปแค่นี้นะฮะ
อ่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าเราจะให้น้องลูกแก้วเนี่ยร้องเพลงสดๆให้เราฟังกับซิงเกิลล่าสุดหนูไม่เล็กนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับลูกแก้วสมบัติเจริญด้วย
ถูกต้องครับ
ที่มานั่งพูดคุยกับเราสนุกสนานมากมาฝากเพลงมาฝากหน้า
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
สวยๆให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นกันให้ลูกแก้วฝากเลยค่ะ
สุดท้ายให้ฝากอีกสักนิดนึง
ค่ะลูกแก้วก็ขอฝากนะคะทั้งหมด5ซิงเกิลของลูกแก้วเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้เพลงหนูไม่เล็กนะคะกำลังมาแรงเลยนะคะทั้งหมดทั้ง5ซิงเกิลนี้นะคะก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน1238304นะคะส่วนใครที่จะติดตามลูกแก้วก็ติดตามได้ที่แฟนเพจลูกแก้วสมบัติเจริญนะคะพิมพ์ภาษาไทยเลยค่ะแล้วก็จะเจอเลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ตอนนี้ก็รับติดต่องานแสดงแล้วด้วยนะคะก็
ค่ะ
ครับผม
ติดต่อมาได้ที่ 0814049961 นะคะรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะรักคุณปู่ชอบคุณลุงสนับสนุนลูกแก้วด้วยนะค
นี่
เอ
ะ
มีคอนเซปต์อันนี้ก็ขอบคุณน้องลูกแก้วมากๆเลยนะครับขอบคุณ
อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณ
แต่ว่า
เราลา
ค่ะ
ก่อนจากไปยังไม่ออกไปฮะฝากติดชมรายการกันด้วยนะครับก็เป็นที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะใครบอกว่าวันนี้ไม่สามารถดูน้องลูกแก้วได้สามารถดูย้อนหลังได้นะที่เว็บไซต์ www.intv.co.th ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราทั้ง3คนลากันไปก่อนพร้อมกับการร้องเพลงสดๆของลูกแก้วสมบัติเจริญกับหนูไม่เล็กค่ะสวัสดีค่ะ
ถูกต้องครับ สวัสดีครับ
โตเป็นสาวมาก็นมนานฟงแฟนยังไม่มี หุ่นอย่างเงี้ยหน้าตาแบบเนี้ยมีไหมใครจะสน เกิดอาการยิบยิบบางทีแค่อยากมีใครสักคน ไม่ต้องสงสัยรับรองว่าล้นแอบแบบว่ารักล้นใจโอ้ละหนอ ละหนอหัวใจวามวาม ไม่ต้องถามว่าไซส์หนูประมาณไหน ฮะ หนูไม่เล็กนะคะหนูไม่เล็กนะคะใจหนูใหญ่พอตัวละกัน หนูไม่เล็กนะคะลองคบกันดูก็ได้ ลองรักกันหน่อยไหมเธอ จะรู้ว่าจริงหรือเปล่า จะรู้จริงใจหรือเปล่า จะรู้ว่าชัวร์หรือเปล่า จะรักกันจริงหรือเปล่า อย อย่ามองหนูด้วยสายตาอย่างนั้น เข้ามาดูกันก่อน ไม่คบไม่หาก็ไม่ว่าอะไร แค่ทักทายพอให้ใจวิว ถ้าถูกสเปค make sure ไลถูกใจรับรองว่าชิว ไม่ต้องต่อแถว ไม่ต้องมีบัตรคิว นับแค่หนึ่งสองสามก็เข้ามา โอ้ละนอ ละนอหัวใจว่างว่าง ไม่ต้องถามว่าไซส์หนูประมาณไหน หนูไม่เล็กนะคะ หนูไม่เล็กนะคะ ใจหนูใหญ่พอตัวละกัน หนูไม่เล็กนะคะ ลองคบกันดูก็ได้ ลองรักกันหน่อยไหมเธอ จะรู้ว่าจริงหรือเปล่า จะรู้จริงใจหรือเปล่า หนูไม่เล็กนะคะ หนูไม่เล็กนะคะ ใจหนูใหญ่พอตัวละกัน หนูไม่เล็กนะคะ ลองคบกันดูก็ได้ ลองรักกันหน่อยไหมเธอ จะรู้ว่าจริงหรือเปล่า จะรู้จริงใจหรือเปล่า จะรู้ว่าชัวร์หรือเปล่า จะรักกันจริงหรือเปล่า หนูไม่เล็กนะคะ หนูไม่เล็กนะคะ ใจหนูใหญ่พอตัวละกัน หนูไม่เล็กนะคะ ลองคบกันดูก็ได้ ลองรักกันหน่อยไหมเธอ จะรู้ว่าจริงหรือเปล่า จะรู้จริงใจหรือเปล่า จะรู้ว่าชัวร์หรือเปล่า จะรักกันจริงหรือเปล่า